ครับ สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> เช้านี้ก็พาเจ้าร้อยโทออกมาอีกครับ ใส่ไว้ต้นแคนะครับ อากาศครึ้มสลัวสลัวครับ ช่วง 7 โมงเช้า ของวันที่ 24 ครับ เบิ่งว่าสิมีนกป่าบ่พี่น้อง เพิ่นก็ขันโยนหาอยู่ครับ โอ้ นี่มีเสียงนกป่าอยู่ครับ หังอยู่คนละฝั่งครับ ผมลี้อยู่ในป่ายางเขาเจ้านี่ครับ เอา เดี๋ยวสิซูมเข้ามาให้เบิ่งก่อน สิแจ้งส่ำใดครับ เนี่ยครับพี่น้อง ใส่ไว้ต้นแคเนี่ยครับ ค้างไว้ซื่อครับ บ่ได้มีแนวเกาะซ้ำ ติงแฮงหลายก็สิพาวอยลงหั่นซะบุ เสียงนกป่าครับ เสียงกลางลงมาครับ แต่ว่ามันสิไปบ่ นี่เสียงนกป่าครับ เสียงเจ้าร้อยโททางครับ หรือมันตื่นรถมอไซค์ผมบ่ ผมจอดมอไซค์ไว้ข้างป่ายางครับ เอาลุ้นว่าสิหมานบ่หมานครับ ออกเทื่อที่สองครับ ร้อยโทครับ คู่แล้วครับ จักคู่ใส่นกหยังพี่น้อง ไหนนกเขาสวาครับ เอ้า ย่างบาดนี้ บ่มีนกมาแล้วพี่น้องเอ้ย นกป่ามีอยู่ หังขันอยู่คนละมุมครับ แล้วบ่มาใกล้ครับ โอ้ย มันก็สิได้เมือซื่อๆ ล่ะ เป็นแนวนี้ครับ ทางใดก็บ่หมานเนาะ นกป่าก็มีอยู่ครับ มันหังบ่สนใจนกต่อครับ เสียงเครื่องตัดหญ้าทางใดอีกน้อบาด อิหยังครับพุ้น เต้นอยู่ในเพนียด จักหน่อยเพนียดก็พาเดี่ยงลงครับ 2 โมงครึ่งแล้วครับ 8 นาฬิกา 30 พี่น้อง ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งครับ ก็มาอยู่นี่บ่มีนกเข้าไปใกล้เลยครับ ไปทางใดก็บ่หมานดอกพี่น้อง จักเพิ่นเฮียกเอานกอิหยัง เอาลองเบิ่งจักคราวครับ ชั่วโมงหนึ่งกับ 30 นาทีแล้ว เดี๋ยวนี้ก็เวลาก็ 8 นาฬิกา 30 จักเพิ่นเฮ็ดเอานกอิหยัง รอเบิ่งบ่มีก็สิเมือครับ หรือเพิ่นเห็นนกบุครับ อยู่ไกลก็สิบ่ได้ยินเสียงนกขันดอกครับ จักเพิ่นเหียกเอาหยัง ผมเหลียวหาก็คือยังบ่เห็น เอ้า กินน้ำกินเหยี่ยเสยอยู่บาดนี้ ก็บ่ได้ลงคลิปมา 2 มื้อแล้วครับ บ่มีคลิปสิลงพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้ช่วงเช้า ก็เลยว่าเอานกมาเบิ่งกันนะ ว่าซั่น ที่พอมีคลิปลงให้พี่น้อง <laughs> ได้เบิ่ง ว่างตอนเช้าครับ ตอนบ่ายก็สิแม่นร่วมกิจกรรมปลูกป่าครับ ทางโครงการของราชภัฏอุดร อยู่ศูนย์ศิลปาชีพ ช่วง 5 โมงก็สิได้พาพ่อตู้ 5 โมงแลงพาพ่อตู้ไปฉีดยาครับ เลยออกมาช่วงเช้านี่แหละครับ จักชั่วโมง 2 ชั่วโมง มาแล้วก็บ่มีหยังครับ โอ้ย บ่หมานเนาะพี่น้อง นกก็บ่หมาน พะเนียดใหม่ก็บ่หมานบ่ เลยคิดเป็นอยากคร้านๆ ครับบาดนี้ <laughs> เอา รอเบิ่งจัก 30 นาทีครับ บ่มีก็สิเมือครับ เพิ่นก็ขันโยนหาอยู่ดอกครับ อาจสิหยุดคลิปไว้เป็นบางช่วงบางตอนครับ มันยาวโพด นกมาต่อจั่งซี้ก็บ่ได้จักเทื่อเนาะพี่น้อง ผู้เบิ่งให้เพิ่นก็สิบ่อยากเบิ่งแล้วครับ <laughs> ไปมื้อใดก็มีแต่แห้วแต่แห้วหลาย ก็บ่อยากมีผู้เบิ่งให้ล่ะเนาะครับ บ่ว่าเพิ่นว่าโตละพี่น้อง แต่ว่าก็ขอบคุณทุกท่านแหละครับ ที่ยังให้กำลังใจช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ นกป่าก็มีอยู่พี่น้อง ขันอยู่ แต่ว่ามันหังบ่เข้าครับ มาป่านี่มีนกป่าอยู่ครับ แต่ว่าบ่ยอมเข้าใกล้พี่น้อง บินไปบินมาอยู่นี่แหละครับ หังบ่ยอมเข้าฮ่มต้น เอา จั่งซั้นคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ล่ะพี่น้อง เมือบ้านครับ คือสิบ่คือดอกครับ เนาะ ไปทางใดก็บ่หมาน <laughs> ผมก็ทรงบ่มันปานใดแล้วล่ะครับ ก็สิขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ มื้อหน้าพุ้นล่ะครับ มื้อใดว่างโอกาสดีจั่งสิมาใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ โอกาสหน้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ